สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านฉาง ซึ่งเป็นส่วนราชการสังกัดกรมที่ดิน มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชน ในการรับคำขอจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม เกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ การออกเอกสารสิทธิ์ การรังวัดที่ดิน ภายใต้การบริหารงานของนายรังสีสุนทรสุข เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดระยอง สาขาบ้านฉางด้วยความมุ่งมั่น ในการพัฒนาการบริการ และบุคลากรให้ทันยุค ทันสมัย แห่งนวัตกรรม 5G และขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ให้เป็นไปตามนโยบายกรมที่ดิน รวมถึงการพัฒนาให้สอดคล้องตามความต้องการของประชาชน เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่มีหยุดพักเที่ยง มีเส้นทางและระบบสาธารณะที่สะดวก สามารถค้นหาเส้นทางได้จากแอปพลิเคชัน Google Map มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีอุปกรณ์ ซึ่งอำนวยความสะดวกงานบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกัน โดยคำนึงถึงผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์รวมทั้งศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร คู่มือประชาชน และสามารถสืบค้นได้ทางอินเทอร์เน็ต มีคู่มือการปฏิบัติเป็นหนังสือ ห้องน้ำสะอาดที่ถูกสุขลักษณะ มีจุดประเมินความพึงพอใจ ในรูปแบบเอกสาร และในรูปแบบ QR Code ที่น่าเชื่อถือของกรมที่ดิน ผ่าน Google Form และนำผลมาพัฒนา ส่งเสริมสร้างการรักษาสิ่งแวดล้อม และคัดแยกขยะ และสนับสนุนแนวคิด Zero Waste การทำขยะเปียก ปลูกผลไม้ ผักสวนครัวเพิ่มพื้นที่สีเขียว มีมาตรการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ มีการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยง ในการสำรองพื้นที่ปฏิบัติงาน ทั้งการทบทวนแผน การทำโครงการ ตรวจสอบระบบไฟฟ้า การอบรม และการใช้ถังดับเพลิงเบื้องต้น และซ้อมแผนการอพยพหนีเพลิงไหม้ มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ตามนโยบายกรมที่ดิน ดาวน์โหลด Smart Lands Application แอปเดียวจบครบทุกเรื่องที่ดิน เช่น การจองคิว นัดจดทะเบียนและนัดรังวัด ล่วงหน้าผ่านระบบ EQ Lands ให้ความสะดวกสบาย มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียน รูปแหล่งที่ดิน กับสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศ กรมที่ดิน ตลอดจนการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักงานที่ดิน กับสำนักงานที่ดินอื่น สามารถติดต่อสื่อสาร โดยใช้ระบบ Landsfax สามารถส่งข้อมูลได้ทันที ช่วยลดการเดินทางติดต่อในต่างสำนักงาน การเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงาน ภายนอกกับกรมการปกครอง สำนักงานทะเบียนราษฎรสามารถเข้าตรวจสอบข้อมูลบุคคล ตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และสะดวก งานรังวัด ปัจจุบันได้มีการใช้ระบบรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจน RTK ซึ่งให้ผลที่แม่นยำถูกต้องและรวดเร็ว งานการเงินสามารถรับชำระเงินด้วยระบบ EDC โดยวิธีรูดบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน QR Code สร้างความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์เพื่อให้ข้อมูลประชาชน ทั้งยังได้สร้างนวัตกรรมเพื่อตอบสนองประชาชน โดยจัดทำ LINE แอดที่ดินบ้านฉาง Facebook เพื่อให้ผู้รับบริการได้สอบถามข้อมูลที่ดิน แนบท้ายหนังสือเพื่อให้ผู้รับบริการสอบถามโดยตรงกับผู้ให้บริการของสำนักงานที่ดิน รวมถึงหนังสือแจ้งข้างเคียงให้มาชี้เขตโดยสแกน QR Code ที่ระบุตำแหน่งแปลงที่ดินที่ขอรังวัดทำให้ข้างเคียงทราบถึงตำแหน่งแปลงที่ดินและเดินทางมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ การบริการเชิงรุกจัดทำโครงการจดทะเบียนแบ่งแยกโฉนดที่ดินไม่เกิน 5 แปลง โดยในวันจดทะเบียนสามารถรับโฉนดที่ดินได้ในวันเดียวกัน มีการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เปิดช่องทางบริการหลายช่องทางพร้อมทั้งแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาและเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การอบรมทางออนไลน์ หากมีงานจำนวนมากหัวหน้าฝ่าย หัวหน้างานจะไปช่วยอำนวยความสะดวก มีการใช้แพ็คลิงก์บริการ โดยสามารถไปพักรอณจุดพักผ่อนได้ตามมุมต่างๆ จะเรียกตามคิวทางแพ็คลิงก์ได้มีการพัฒนาระบบปฏิบัติงานตามโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศระยะที่ 2 โดยระบบปฏิบัติงานทะเบียนและรังวัดเป็นการเก็บข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลในฐานข้อมูลของกรมที่ดินและสามารถเรียกใช้ติดต่อครั้งต่อไป ซึ่งปัจจุบันได้ประกาศเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์แล้ว
ที่นี่เจ้าหน้าที่น่ารักมากค่ะ ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของตัวบริการ
สำนักงานที่ดินจังหวัดระยองสาขาบ้านฉาง บริการประทับใจ ยิ้มแย้ม แจ่มใส ให้ใจบริการ